นะฮะไม่ได้ถ่ายคลิปนานครับเป็นคลิปวิดีโอนะ วันนี้ก็มีรถเข้าใหม่นะครับผมเดินมาก็เลยเห็นรถนะคือมันเป็น เห็นว่ามันถือว่าสภาพดีนะองค์ประกอบโดยรวมนะครับ ของรถนะคันนี้ฉายาก็เป็น Isuzu หัวแปรนะฮะ Isuzu หัวแปรหรือ Isuzu เครื่องยนต์ 74 แรงนะฮะรุ่นเพลาหัว ไฟ 12 โวลต์นะ มาดูความ ที่ ยังคง นี่นะ ยังคงอะไรนะเขาเรียก ยังเดิมๆนะฮะนี่ ยังไม่มียังมี นะฮะไฟเลี้ยวแก้มข้างด้วยนะ หายากนะไฟเลี้ยวแก้มข้างนี่คลาสสิกสมัยก่อนติดประตู นะปกติมันจะอยู่ นี่ ปกติมันจะอยู่นี่มีอยู่ แล้วตัวนี้มีอยู่นี่ด้วยนะครับ 2.5 เอ้ย250นี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นรหัสของอะไร นะฮะใคร รู้ก็คอมเมนต์มานะฮะนี่ โลโก้ Isuzu อุบลราชธานี คันหน้าก็ยังเดิมถังน้ำมันยังเดิมๆอยู่นะ นี่กระบะเดิมๆมันจะมาแบบนี้ครับ นิสสัน แต่ข้างในเขาก็ทำเป็นตีนเป็ดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปกติมันจะเป็นพื้นไม้นะ คาร์บอนเดิมๆอยู่นะสวยนะผมว่า รถอายุในนี้มา คิดว่าอายุประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้ มาดูภายใน นะครับ นี่แหละนี่แหละเข้านี่แหละ ดู นี่ครับเผาหัวใช้เสียง แปลว่าอะไรเผาหัวใช้เสียงเนี่ย นะฮะต้องตะโกนวะ นี่ครับใช้ตะปูครับไฟเลี้ยวนี่คันเกียร์ ในเกียร์นะเกียร์คอพวงมาลัย นะครับ ยังคลาสสิกอยู่เลยครับ เบาะเบอะ โอ้ยเครื่องดีนะเครื่อง74นะฮะถ้าเป็นรถบรรทุก นะฮะ รุ่นนี้แล้วนะ แบบว่ามันจะพวกเพลาพวกอะไรเนี่ยก็จะ ดูน็อตยังเดิมๆเลย เพราะว่าไม่เคยแกะเลยมั้งน็อตเพลาข้างเนี่ย โอ้สภาพดีอยู่นะ หรือว่าสภาพ แบบเดิมๆ อยู่นะฮะส่วน นี่ตุ๊กตายังเดิมอยู่ โอ้โห เอา นี่ เอาข้างยังไม่มีรอยแกะเลย เป็น5เกียร์นะครับตัวนี้ มันจะมี4เกียร์อยู่ รุ่นนี้แต่รุ่นนี้เป็น5เกียร์นะนี่ เกียร์ก็คล้ายๆกับของ100แรงนะฮะของ100แรงของ85แรง โอเคครับ แบตเตอรี่เนี่ย ต้องมาเอาตรงนี้ครับถ้ามีมันพวกอะไรหรือว่าไม้พวกอะไรอยู่นี่แล้วคือ จะพ่วงแบตเตอรี่ก็ลำบากหน่อยนะ โอ้โหเปิดไม่ได้แล้วครับ ใครสนใจอะไรนะฮะแยกทุกชิ้นส่วนพวกเครื่องพวก เฟืองท้ายนะฮะก็เข้ามาดูได้ครับที่ร้าน มาวินเชียงกงหนองแปนนะครับ กับ Isuzu เขาเรียกหัวแปรนะแต่ละไอ อะไรเขาเรียก ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรนะครับ รุ่นมันนะ ตัวนี้ โอ้มีประกันภัยด้วยครับเนี่ย ปีไหนเนี่ย ปี30โอ้ย วันหมดอายุ14พย30นะนี่ นะฮะ30ก็38ปีละ ประกัน วิริยะเอ้ยประกันภัยไทยวิวัฒน์ โอ้โหยังอยู่เยอะเลยนะนี่ ตัวนึง ของเดิมๆโบราณ ยังมีให้เห็นอยู่ครับ หนีบังแดดก็ยังอยู่เลย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โหขออนุญาตรับส่งนักเรียนน่าจะเป็นรถโดยสารนะ นี่ เป็นรถโดยสารรับส่งนักเรียนเก่านะฮะ เพราะว่ารถมัน ถือว่าไม่ได้ใช้งานหนักเท่าไหร่นะครับรถพวกนี้